ทำไมถึงไม่แบบว่าแบนไอดีถาวรไปเลยอะอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ เออแบนแม่งถาวรไปเลย
Hey Bill, might be a good time to patch yourself up.
จ้า จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ thank you thank you
Ooh, yeah, thanks.
thank you เออ
Oh yeah.
เออเก็บไป
I'm not doing so good, guys.
เหลืออยู่สามคนเท่าเดิม
Jockey!
วิ่งมาเลย วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
Reloading!
ยิงระยะใกล้ยังไม่โดน
Molotov over here.
Reloading! Through here.
Got a weapon here.
Reloading! I hate small towns.
Heads up! Watch out! Behind you!
คือยิงใกล้แบบนี้มันยิงยิงไม่โดนอ่ะ <laughs> กูละกูละท้อใจการยิงจริงว่ะ แม่งยิงใกล้ขนาดนี้ยังยิงไม่โดน ไม่มีอะไรเลย
We can get to the river through here.
Hey!
จะช่วยยังไงดีจะช่วยยังไงดีจะช่วยยังไงดี
Shit, I need some help.
แทงมันจะปาไปทางขวาเมื่อกี้แต่มันมาหันมาปาใส่กูแบบตรงๆเลยอะ ปวดตับเลยกู
Get up, get up. We ain't got For this.
Let's get the hell run! Thanks, Bill.
Okay.
No problem.
How bad are you?
Now!
Come on up.
Move!
You're in.
กูโจโจทาโร่
Find you some first aid, you're not gonna survive.
Thanks, Bill.
Yeah,
No Hell yeah.
way. What do you say we get moving?
Reloading.
I said no.
I'm down!
It's all right. I got you.
เออกูไม่ไปเช็คแล้วกูไม่ไปเช็คตรงนู้นแล้วโอเคกูรีบนั่งดีกว่าไปไปไปขึ้นเรือขึ้นเรือ
That's it for you.
บนเรือแล้วไปไม่ต้องห่วง
Yes.
Let's get the hell out of here.
I don't... I don't know if I
เดี๋ยวเดี๋ยวขอฮิวก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
Ooh, ooh.
อ่ะกดเองก็ได้
Uh, hello?
I'm gonna die.
ตายไหมมึงจะตายไหม <laughs> โซอี้คุรุมิกูจะตายไหมเนี่ย
We're all set.
Really? Thanks.
Follow me. This way.
Check this out.
Come on, man. This way.
Russell!
No.
Hurry up!
Move it!
Hurry it up! Get the
We got a boat coming.
พึบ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 
I'll take the shotgun.
Let's get the. Let's get the. Let's get the hell. Move! Go, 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 go! Come on!
Holy shit! Here they come!
Come!
Christ, I messed up.
มามาตั้งเป้าตั้งเป้า
Run! Mm, no way. Hell yeah!
ตรงนี้เอาสไนส่องอะได้อยู่
Let's go, let's go!
Lewis, the ocean doesn't flow into the river.
ไม่โดนเลยวะ <laughs> มือนี้ไม่โดนแล้ววะ กูนั่งยิงยิงยิงกูโดนอีก กูก็ดักนั่งกันแล้วเนี่ย แม่งเร็วชิบหายเลย
No.
Charger!
ติดอะไรวะ
Come on, come on, let's go.
I am sorry.
Hey!
Cover me.
Incoming! Bill, you ready for this?
โอ้โอ้กูจะตายแล้วโอ้โอ้ตายแล้วโอ้
Come on! Come on, I got you. You're gonna be okay.
<laughs> มันยิงโดนกูเนี่ยประเด็น
Hey, thanks, man.
Mother of
Come on, come on, get up!
กันโอ้
You did good. You make
บานเลยดู
You're a credit to the squad, kid.
Help, please!
แม่งหัวกระบาลเลยว่ะ
Help me!
Don't worry. Thank you.
รอดแน่นอนรอดแน่นอนเชื่อผมรอดแน่นอนมีที่ชุบอยู่ไม่ต้องห่วงปลาไพ่เหรอปลา
Guys,
ไพ่บอม
I could use a hand.
You gotta get up. Let's get up. Let's get up.
Thanks. Thanks a lot.
Thanks.
โอ้ยกูจะตายแล้วโอ้ยอ่าเรียบร้อย
Let's get that.
Come on.
Let's get that. Move!
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ววะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ววะ
Faster! Hurry up!
เราอาจจะพลาดตรงที่ว่าเราปาระเบิดไฟโดยที่ไม่คิดไงเออว่าซอมบี้มันมาเยอะนี่อาจจะพลาดตรงนี้แหละแล้วไอ้นู่นคืออะไรอ่ะเออเราตายอยู่ข้างบนนะแล้วทำไมไปอยู่นู่นคือมีคนช่วยแล้วใช่ไหมก็เลยไปล้มอยู่นู่น
Nice work.
นี่นี่ดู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 นี่นี่นี่ใส่มือสไนมือสไนเรียบร้อยอยู่กูจากไปแล้ว
I'm down!
เรียบร้อยครับผม เค โอ ยกทีมอ้าวไม่เว้ยเอาดิเอาดิเออ
Help me!
อาวุธจะใช้ขวานใช้ขวานดิเออ เตรียมพร้อมมาแล้วมึงรู้ไหมเนี่ย
You're bleeding all over the place. If we don't get you some first aid,
อุ้ยลอยไปไกลดูหน่อยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมึงเห็นไหม
Let's get that. Let's get.
Grenade!
เรียบร้อยดาเมอยู่ไม่รอดแล้วตันแล้วทางตันแล้วทางตันแล้วรอดไหมเอารอดไว้เอาไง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 ปิดตรงใส่ด้วยไงเรา รอดไหมจะรอดไหมไม่รอดไม่ได้จะรอดแล้วโอ้ยรอดไหมครับอือ โอ้โหโอ้โหเจ็บแล้วเจ็บแล้วโอ้โหโอ้ไม่รอดเป็นลม ยังเหลือแทงอีกอ่ะ คิดว่ารอดไหมล่ะเออ เอาดิ เรียบร้อย ไม่รอด Can take you know
That wasn't necessary, but thanks.
We got weapons over here!
โชว์ไฟ
Reloading.
Reloading!
เออเก็บไป
Watch my back.
ใครคิววะ
Ah.
ไอ้ยันฮิวจังเลยบอดเอ้ย
We're ready.
อยู่ข้างบนดีกว่า มันไปรองูละ
We got a boat coming!
ไปลองก็ได้ไปไปไปทางก็ได้ไปเออไปเถอะ
This is gonna be good.
Hunter!
Hunter!
Killer shot.
Reloading!
Reloading!
Reloading.
Reloading!
Incoming!
ยิงดิยิงดิจ็อกกี้ไหนไหนจ็อกกี้ยิง อะไร วัดยัง วัดยัง วัดยังโอเค เขาเปิดมาแต่เขาไม่พูดเลยวะ เอาให้ไปเสียงมันมันรู้สึก มันเงียบๆวะ คือเสียงมันอู้ๆนะ
Jockey!
แล้วคือพวกมึงอยู่ตรงนั้นกันหรือไง เอออ่ะเรียบร้อยลง ตายไหมนะไม่ตายว่ะ โอ้ยยิงกูทำไมลูก
What? What? Uh, take your computers, emails, whatever.
Watch out!
Just give me a pen and paper.
Watch out! You are really
มึงเข้าไป มึงเข้าไปในบ้านเลยเหรอโอ้โห
Weapons over here!
เฮ้ย
No.
I better grab everything I can.
I don't think so.
Hold on, I'm gonna patch you up.
Weapons over here!
รักตัวเองก่อนไหมบอดจ๋า มึงรักตัวเองก่อนไหม
Thanks. Oh, yeah.
Ah! I'm down! Somebody! Ah!
God, let's get you back up on your feet.
Thanks a lot.
Reload.
Weapons!
Mother of mercy.
Oh, it's killing me!
Guys, I'm pretty hurt.
Grenade!
เขาเปิดไมค์ทิ้งไว้
Good shot.
ทำไมมีดาวไหลคนจังเลยเว้ยเฮ้ย ใจเย็นๆดิ จะรอดไปเนี่ย
Help me!
คุณเก็บสไนมาทำไมวะ <laughs> กูอยากจะรู้นะ
Do you not understand?
เออ
Over here, I could use a hand.
ถ้าสไนคุณแบบแม่นเลยอ่ะเออเก็บมาโอเคไม่มีปัญหา
Real fast.
เฮ้ย โอ้ มา มา ฮิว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 โอเค มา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 
Watch where you point. Reload! Yeah, guess that was my fault. Our buck's here! Let's go!
อ่าดักไปก่อนเลย เออนั่นแหละ งั้น โอ้ยโอ้ยชนเรือโอ้ย ผ่านไหมผ่านไหมครบยังโอเคผ่าน ผ่านนะครับแหม อาจจะมีทุลักทุเลไปบ้างกับด่านนี้นะฮะ แล้วก็มีผู้ชอบป่วนอีกหนึ่ง ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้นะ โอเคผ่านแล้ว อ้าวตายเหรอ <laughs> อ้าวตายเหรอวะยังยังแมงกูตายเหรอเนี่ย เออ เอาละครับผมก็ขอจบคลิปของวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอบคุณพวกคุณมากๆนะครับที่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสุดท้ายนี้ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายวิว